กับสวัสดีทุกท่านครับผม เรามาดูเข้านะครับ อัปเดตเข้าเนาะ ครับ เข้าก็เริ่มออกงวงแล้วครับ งวงดี งวงใหญ่ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเดือนมีนานะครับเนาะ เดือนมีนา อากาศเริ่มอุ่นแล้วครับ อากาศจับดีนะครับ จับดี เข้ามันออกมาจับหนาวเนาะครับเนาะ ถือว่าโชคดีของเจ้านาเนาะของ ตังเหนือเฮาเนาะครับเนาะ เสียถ้ามันจับหนาวแล้วก็ มันเงือนะครับเนาะอันนี้ มันบ่เงือนะครับ อากาศมันห้องบวย ครับมันเริ่มได้ห้อนได้หยังเนาะ เขาก็เหมาะครับเริ่มออกเริ่มขยับแล้ว แต่ราคานี่เรายังบ่ฮู้เลยครับตรงเนี้ย แต่เรื่องเข้าเรื่องนี้ออกงามครับออกแน่น นี่เราก็เอารถครับ ปลูกรถเนาะเก่าอยู่ปูนปลูกครับ เป็นนา ที่เปิ้นใช้รถครั้งแรกครับ แต่ก่อนเปิ้นว่ารถโบ้บ่เป็นท่าบ่เป็นท่าเนาะ ว่ารถปลูกบ่ดีบ่ดีเท่าคนปลูก ครับพอเปิ้นลองครับ เปิ้นลองละเปิ้นพ่อกล้าคนเดียวครับ ว่างั้นก็ลองพอ เปิ้นก็ลองพอ พอนี่พอดีครับกล้าเปิ้นเป็นโรคนะครับที่ผมมาถ่ายให้ดูเนาะ กล้าเปิ้นเป็นโรค ติดกล้าเป็นโรคติดหนาวนะครับเป็นโรคหนาวแล้วเนาะ วันนี้ก็ มัน พอปลูกได้นะครับเนาะ ผู้เจ้าเบื่อใจใส่ดีครับ ยาก็บ่ค่อยมีข้าวดีดบ่ค่อยมี ประหยัดต้นทุนไปแหม เฮาปลูกอย่างเดียวเนี่ยปลูกอย่างเดียวนะครับเนาะเฮาบ่เพาะกล้าขึ้นนะที่เจ้ามันเพาะคนเดียว เฮาหับถูกครับ เฮาบ่ได้หับแปลง ไว้ไปเป็นเกิงกันด้วยครับ เข้าออกมาเปิ่นใจใส่เปิ่นบำรุงดีครับ เข้างาม จะคือเปิ่นไปใจคนปลูกปิกไปใจคนปลูกเปิ่นมาเอาแล้วครับ ว่าเปิ่นมาเอาละ ใช้รถปลูกเนี่ยมันได้ผลละเนี่ยเปิ่นหันแล้วเนาะครับเนาะ นี่เป็นเจ้าแรกนะครับ ที่เราปลูกเนาะ ก็เริ่มออกงวงออกอย่าง เต็มที่แล้วครับ เริ่มทยอยออกได้70 80ครับจะ70 80จะถึงแล้วครับ เริ่มแล้วครับ นี่เราก็เริ่มพ่นฮอร์โมนได้แล้วครับ แต่ว่านี่เจ้ามันพ่นฮอร์โมนครับผม นี่เนาะเจ้ามันพ่นฮอร์โมน ครับ กันไว้ครับเชื้อลงเชื้อราเนาะ ครับ เข้าเม็ดมันใสครับ ครับอันนี้ก็งามกูแปลงครับ เดี๋ยวรถปลูกเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนี่เป็นนาปลูก เจ้าแรกของปีเลยครับ นาข้าวแจ้เนาะ ทางเพศบนห้องนาข้าวแจ้ครับนาดอ นาปังแต่นาเพศบนห้องนาข้าวแจ้นาข้าวแจ้ครับ แต่ว่าดอก็บ่แต่ว่าดอก็ มาเต็มที่ บ่เหมือนกันหมดครับแต่ห้องนาข้าวแจ้นี่ ข้าวแจ้ก็คือข้าวตำนั่นแหละครับ ข้าวต้นไม่สูงนะครับ เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยเนาะเป็นข้าวพันธุ์ต่ำครับ เปิดเลยห้องข้าวแจ้ข้าวแจ้ เหมาะอยู่ครับ มีเจ้าเป็นว่ากะวันที่10 เมษายนเนี่ยนะครับเนาะจะเกี่ยว ครับ เป็นเจ้าแรกครับ ครับ วันนี้เราก็ มีเพียงเท่านี้ครับมา อัปเดตดูครับว่าการที่มันเป็นโรคเขาปลูกแล้วเอาใจใส่ดีอย่างใด เข้างวงมันจะมีงวงก็ ครับที่มันติดหนาวเนาะมันเป็นโรคนะครับ เขาก็ถือว่าเหมาะครับ เข้างามงวงยาว ถ้าเข้าราคานี้ถ้าเข้าราคาดีนะครับ มันก็ได้หลายอยู่ครับ พอเราประหยัดต้นทุนไปนักนะครับเนาะ ครับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามให้กำลังใจนะครับผม ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ